สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ครับหมอแคนพิซซ่าหน่อย100 โลครับสิพามาซอยจุครับไม่พามากินลาบนะครับ มาเบิ่งมากินลาบครับมื้อนี้นะครับ นี่มาเบิ่งเนื้อเฮาครับเบิ่งกันเลยครับ นี่คือเนื้อของเฮาครับ เดี๋ยวเสียลาบวันนี้ซอยจุ ครับนี่
นี่เพียแท้บ่นี่
เพียแท้
โอ้ร้อยเพียตัวนี้
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วบัดนี้ อ๋อนี่ครับ
ใส่เกียร์น้ำใส่น้ำปลาบ่เสียบปานใดวะมันบ่เด็ด
ซอยจุ ซอยจุเสือครับ
ใส่เกียร์หน่อย
ซอยจุเสือจาก เอาครับนี่เลยครับแซ่บบ่ครับ เอาเพิ่นมาสร้างบ้านให้ครับวันนี้ครับนี่ครับเฮาสิมาสร้างบ้านครับ กับสร้างเพิ่นเดี๋ยวให้สร้างเพิ่นซิมสู่เบิ่งครับได้ล่ะ
นี่แล้วคันอยากใส่บักนาวใส่
เสียว่าเสียบอกเนี่ยเตี้ย
เอาจักบาทนะครับ
นี่
นะ อย่างต้องมีจุ
ซิมตัวคนที่ไทยไหม
นี่
ซีม คนเลย
เอา
เนี่ย
ครับสดเต็ม
นี่ ครับ
น้ำจิ้มเต็มตอนเลย
นี่
จูตับครับจูตับ
จุตับ
ตับหวานตับหวาน
ตับหวานครับ
สี่เรื่องยังไง สี่อะไร
ใส่น้ำครับเนี่ยโบกเลย
เข้มหรอก
เนี่ยครับ
นี่ครับแก่ข้าว แก่ข้าวครับแก่ข้าวนี่ ผู้หันนะครับ
มันบ่
แก่ข้าวแก่ข้าว
หันนะครับนี่
จัดหนักจังหวะกันหน้าวะ
ทำมันเงี้ยเลย ไม่อยาก ไม่กินดิบ
ของแท้นะครับนี่
เอายา
สมุนไพรข้างบน
สมุนไพรดับข้าว <laughs> แซ่บครับ
ครับ
แซ่บแซ่บ
หวานจ่อยๆตับหวาน
หวาน
ตับบ่หวาน
ครับ
นั่นเจ้ายังเจ้าเน่าวะนะ
มาเบิ่งครับ ตับไหม ตอนตับครับ สุดยอดครับสุดเด็ด
เพี่ยันไว้แต่ว่ามันหลายแล้ว ตักอยู่นี่ได้ก็คักแล้วเนาะ
ใส่จืดอยู่บ่แก้ว เทใส่ไหมเด้อ
ไอ้ดอกมันจะเห็นไฟแล้วซื้อ
ตักใส่เข้าไปหัวไปแล้วก็ย่อยขึ้นนะ
ติดมันครับ
เขาขายนี่เห็นไหมเขาขายนี่สิบยันขึ้น
เนื้อเสือ
รสหวานกินง่าย
เนื้อเสือเนื้อเสือ
5 บาท
ชิมเนื้อเสือครับ
ก็หน่อยๆไหมจะเสียบกินนั่นช่วงมันเดือดไหม
มันจับใครตัวมันอิ่มใครตัว
มันบ่พวกเพื่อนนี่แล้ว
เอาออกไปแล้ว เรางานมานำบ่
บ่
เขาก็ไปเอาเองเลยเขาไปเอา
แซ่บครับ กำลังหั่นอยู่ หั่นหลับ เพียไหมคักขนาดบีแท้นะครับเป็นใจถุงให้
สองสันนี่ เดี๋ยวพ่อเพื่อน สองสันก็ขึ้นเขาได้ยิน สันเดียวนี่เครื่องเดียว ว่าอยู่นี่ไหมขึ้น
เอาอัน4 คูณ 4
ครบสุดเลย ขอตัวว่า มันมาสี่สุด
อันเครื่องอีกเทียนนึงเอาใหญ่ๆบัดนะ นี่ครับ ใหญ่ครับ มาครับจุ่มกัน คนเจียวครับคนเจียวครับ ว้าวโอ้
เสียหยาบ่ได้กัน เสียหยาบ่ได้
ทานมาราธอนเลยเว้ย
เสียหยาบ่ได้
ฮะ นี่ผู้ติดตามหลายบ่ล่ะ
ไปกับไปตัวบ่ได้ไป
นี่ครับ
ฮะ
มันก้อนนี่ครับ
เฮ้ยเขียวดีเด่น
ติดมัน
ยำไหมนะ
นี่ดาจะไปนำเขาอยู่ว่ามื้อนี้
ยำว่างๆแบบผักเคียงให้ครับเพื่อนจะเลย
ไหน
เป็นผักนะ
โอ้ยยังมัก
นี่อันนี้เถาพ่อครับ
เสีย
เสือ
เอาใส่ลงไปในเลือดเลย
กินแล้วไหวมั้ย
ไม่ได้ครับแซ่บป่ะครับอ่ะ แซ่บแซ่บ
กินไม่เป็นก็ไม่อ่านหรอกอ้าปากเต็มเลย
30 กีบ
ได้เลยพัดตับ
มันตับมันสิคือเพิ่น
เดี๋ยว
ต้องกินแต่มันนี่แหละ เงาเลย
เลียนแบบ
เขาจะเรียนแบบเขา
ก็สิ <laughs> จะว่าเรียนแบบครับ30 กีบครับ
เจ้าจังหวัดจะเป็นหรือว่าอะไรมั้ง
สุดยอด
ผมเรียนนี่มัน
สุดยอดเกษตร
เกษตรสุดยอด
เรียกใส่จังหน่อย
สุดยอดเลย
สองถุงว่ะเขย่า
เอาไปสั่งห้อง นะครับรสชาติเป็นไงครับ ผ่าน
ฟัน
อยู่หมองเหมือนกับเหมือนแห้งเหมือนเรา บาทนี้
หนังมันจะเบิด
เออ
กินเลี้ยงเขา
นี่แหละ
เนี่ยยืนกินเนี่ยมันยังแสบแบบ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ทุ่ง
น้องเอ้ยมันได้30 กีบ
เอาไหมครับห่อยังกับห่อครับ บ่ห่อหัวละติ
โอ้ย
เอาวะ
น้องสุดยอดเลย
ก็ถือนี่มันแข็ง
เอาใจเย็นเลย
จิมาคนหลาบกันครับ
ตั้งแต่จูกับสิยิ้มแล้วมัน
ไปเส้นมัดเนาะบ้านพูดยกเขาไป
แต่ไปหาเสียหยามันแล้ว
เขายกมาจากอันเสา
เบิดแล้ว
ตั้งไว้เลยนะขอเฮ็ดสองต้นไปก่อนไปเรื่อย
ห้อม
เงินมุ่งเรื่องเงิน
ยกมันตั้งไว้ตั้งไว้เออมันยาแบบแห้งนกที่เดียวตั้งที่เดียว
จากสายฟ้าแลบ
เดี๋ยวคนเราก็เสียมกันนะอันนี้
เกี่ยวจากไง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเกียร์อีก
ฟ้าแลบ
อย่าเฝ้าใส่ก็เกลือน
เออ
เลือดเข้ม
ผิด
เอาเลือดใส่อีกครับ
อีกก็ได้ได้ไป้
เอ ยมันต้อง
กินมันได้ก็ได้
เราเรียนเสียงมา
ใส่หมด ใส่หมดใส่หมด
กินมันเลยมันพอดีกันโอ้วางดีหน่อยนั่นนี่
ซื้อใส่200เนาะเลือด
อีคักบ่คัก นี่จงไว้เฮ็ดหยัง
สดสดเลย
มาได้ใส่นี่
เอาอีหลีเหรอ
ต้นปลาครับ
ขอไปซื้อใส่เด้
เอาบ่ ต้นปลาเขา
จังสีมันเสียบเลย เป็นเบ้าเหรอ
ลวกครับ
บ่ปานใด
ผู้กินลวกทำหน้าตาผู้กินลวกครับ
ที่สองส่วนหนึ่ง ไอ้ที่มึงเจ็บปะ
สดพูดสด
เจ็บปะ เจ็บมึงนะเจ้า
เอาหันมาซิม
นี่มันเปิ้ล
ซิมครับซิมครับ
นี่ก่อน
แซ่บ ที่ใหม่ใบประกาศไม่
เอาสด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 เนื้อใส่น้ำเลยครับ
ว่ากิน มันก่อน
เป็นส่วนไหม
นั่นนะ
พี่น้อง
ครับครับผม
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อยครับก้อย
แบบว่า
โอ้
เห็นแต่บักตุ่มนั่นแหละ
ในสร้างเขาเลยครับมื้อนี้
เอาจนพุ่นตอนนั้น
ครับมื้อนี้ เขาก็ยกเสาเอกเสาโทมีโศกแล้วเขาก็ต้องเอามีลาบครับนี่ครับมีลาบนะครับ
เรียกคือเรียกตัวละ500
นี่ครับ
3 0 0ฟังเรียกไง500คูณ500
คือจัดอยู่
ว่าจะได้หนีเว้ยมันยึดได้มั้ย
นี่ว่า เดี๋ยวพันคุณพันอยู่เลขสามตัว
บ่ไก่อะ
เห็นไหมคือยังมา
เอาบีให้อีกนะครับ
เอง นะ
นะ
นะครับ
สามตัวพันคุณพันยังไงออกมาเต็ม
พังกัน
ใส่ไปเลยครับ
70,000
แถม
ครับใส่บีจังหน่อยมันบ้านขมมันเลย
ตื่นทั้ง
เป็นก็สามตัวกับตัวละบาทหรือบาท450บาท
บาทละ
นี่ครับ
700
นะครับมา
800 ตัวละ700
วันธรรมดาวันธรรมดากับบาทละ 400 เนาะ
ได้จานจาน
700
นี่เราไป
ไอ้เบี้ยมันก็ต้องได้
จานใส่ผักแล้วไปอยู่นี่
700 700 800
เอาไปขัวปะเอาไปขัว
บ่ขอยสิเอา
นี่นะครับทั้งหมด
เอาเลย
ไปทางไหนเลยพอและบ่
เห็นปนนะครับ
เจ้าเบิด
สงสัยปน
เอาเส้นเย็น
กับสมผัก
ตกหัวยังบ่ทางไหน
เดี๋ยวใส่
ฮะ
ปนยักบาทครับ
ตกหัวยังบ่ทางไหน
ยังบอกว่า อย่าไป
ไป
หมักกับน้ำมัน
เสีย
อะไรกันแบบ
นี่เอาถ้วยนี่ว่าบันสดบัน
นั่นเล่นมา
เฮ้ย
วันนี้นะพัดพูด
เอาเปิดเอาส่วน
ถือไว้ยังครับนี่ ยาเขา
โอ้ดิ
แม่นครับ
อย่า อย่า
ก็
ยาขาดพยาธิ
ไม่ได้บอกแห้งยันผมยัน
ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งมันเฮายืนกินยังเสียบมันลงน้ำพร้อม
เรียกเขาใส่เกียร์ไหลอยู่เนาะ
แม่นครับ
เอาตัวแค่
เลียดอันทางนี้เขาจะใส่เกลือตัว ยังสด
ใส่เกียร์น้อยเดียวนะหลับ
มันแดง
เนาะ
มันแดง
เราใส่เกียร์น้อยเดียวนะ
เงยเป็นไงนี่
รถมา
อู้
ก็มันเย็นเอ้ย
แบบนั้นหัวหลังมันกินอยู่
มาครับ เอาทัพพี่หล่นยังคัก มันสิล้มปากก็ยังเอาลองเบิ่ง สุดยอด
กินปลาไก่
สุดยอด
เอาไปแสนวิวมั้ย
อื
เนาะ
สุดยอดจะกี่วันเลย
ต้องให้ไปแสน
บ่แล้วยองเลย
บ่เย็นกับไม่ไงบันเสียง
ดึงสิวะ
บันเสียงบันม่วงน้ำ
ดึงสิ
เฮ้ยเก่าวิบัตินี่นี่เดี๋ยวว่าต้องคิดมาก
บ้านเนี่ย
เออบ้านเดียวเนี่ย
มันออกทางไหนเนี่ยกูออกทางไหนคุณบ่
คืนทางนี่แหละมึงงี้ๆมึงอนามัยน่ะ
ตอนไงผมวะ
มึงร้านขายมอไซค์นี่มันก็คืนบ้านนี่กลางบ้านนี่
เก่าพยาบาล
คักบ่
ตอนนี้ไหม
ไม่ไหม
ใส่น้ำ
ครับ ฮะ
หอม
หัวหอมใส่น้ำหมู
โอ้เนี่ย
มันหลุดมือ
ไม่
ใช่ ไอ้หัวหอม
อยากครับ
ไม่รส
นั่นละ
จะบุกหูเงี้ยมือวะ
สิ่งนี้เสียบ
นะครับ
ยุ่มพักมันเลย
จุตับ
ครับ เอาคอยใกล้ฟังเสียงหย่ำไหม
มันเม็กไหม
ครับ
นี่เขาเม็กไหม
นี่เลย
3 ชั่วโมง150 ชั่วโมง50 บาท
จะไปจ้าง
ไป
3 ชั่วโมงดอกเพิ่งมือ
เป็นไหม
บ่อันรอบนี้บ่3
แอน
อยู่นี่เหมือนมือ300
ไอ้อันพี่
ข้าวเดียว300มัน
150
เอา
ครับมื้อนี้ครับผมก็มื้อนี้ตั้งเสาเอกเสาโทบ้านครับเลยเลี้ยงลาบสร้างเพิ่นครับเลี้ยงลาบเอานี่แหละครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อ ทุกท่านที่
ว่าแล้ว คิดว่ากัน
ชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม